ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย โบราณกล่าวไว้ น้ำบ่อน้ำคลอง ยังเป็นรองน้ำใจ น้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ ท่านทั้งหลายลองนึก น้ำเยอะแยะเลย คนเดินทางไกล กระหาย หลายๆคนไม่เคยกระหายก็ อาจจะไม่รู้สึก อยากดื่มน้ำขึ้นมาก็ได้ดื่มน้ำ แต่บางคนไม่ได้มีโอกาสดื่ม เดินทางไกล จะไปหาน้ำตรงไหน หาน้ำเปล่าตรงไหน เพื่อเกิดความ ให้มันหายกระหาย หายากบางที ต้องอดต้องทนระยะเวลายาวนาน 5-6 ชั่วโมง ไม่ได้ทานน้ำเลย โอ้ มันเกิดความกระหาย แต่ถ้าหากว่า ได้เจอน้ำมันสามารถดับกระหายได้เลย ว่ากันว่า โยมมารดาของเจ้าประคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี รัชกาลที่หนึ่งสมัยเป็นพระเจ้าจักรี ไปปราบข้าศึกแล้วไปเห็น ขอน้ำ นางในฐานะเป็น หญิงชาวบ้าน ปรากฏว่านางใส่ เอาน้ำใส่ขันมาให้ แล้วก็โรย ด้วยเกสรบัว โรยด้วยดอกมะลิ พญามหากษัตริย์ศึกก็เลย ถามว่าอ้าว เราหิวน้ำ กระหายน้ำมาอยากจะดื่มน้ำให้เต็มที่ ไฉน ใหญ่เจ้าถึงแกล้งเรา โดยการ โรยเกสรบัว โรยดอกมะลิมา นางก็เลย เรียนว่า ท่าน คนเดินทางไกลหิวกระหายเนี่ย ถ้ารีบดื่มน้ำจะสำลัก คนสำลักน้ำเนี่ยโอ้โห ทุกข์ทรมานเป็นที่สุด เพราะฉะนั้น จึงค่อยๆ การเอาดอกมะลิก็ตามเกสรบัวก็ตามเนี่ยทำให้ค่อยๆจิบ และก็ดื่มสุดท้ายมันจะเกิดความหอม มันจะค่อยๆและไม่สำลัก เป็นที่มาของ โยมมารดาของ สมเด็จโต ซึ่งเป็นที่พอใจ ของพญามหากษัตริย์ศึก แล้วก็ฝาก ฝากแหวนเอาไว้เป็นที่รู้ว่าถ้าหากว่าลูกเกิดมาแล้วก็เอาแหวนตรงนี้นะ เป็นประวัติศาสตร์ที่เล่าขาน น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาในความมีน้ำใจ ของ คุณแม่มานุทองเจริญ อุตส่าห์ ไปหาทอฟฟี่ เป็นทอฟฟี่นู้นทุเรียน เป็นทอฟฟี่ เกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนบ้าง เกี่ยวกับเรื่องของถั่วบ้าง เป็นที่ชื่นใจของพระเถรานุเถระ กลาไปตรวจสนามสอบคาใด ก็จะมีของเหล่านี้ ไปถวาย นอกจากยาหอมยาดมยาลมยาหม่องของ โอเฮบเส่งเหงแล้ว ก็ยังมีเสลดพังพร เสลดพังพรนั้น บริหารจัดการดำเนินการ นั่นก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นแม่มานุทองเจริญ หาทิงเจอมา หาเกี่ยวกับเรื่องของเสลดพังพรก็โดย ไม่ว่าจะเป็นคุณสมใจ แม่คุณดวงใจ ไม่ว่าจะเป็นคุณวรวรรณไม่ว่าจะเป็นพันตำรวจเอกสุเดช ยา วิเศษเสลดพังพรมันดีจริงๆเลยนะ เป็นแผล เป็นหนอง ผดผื่นคันยุงกัดมดกัด ฉีดครั้งเดียวหายทันทีเลยเป็นเรื่องแปลกมากที่สุดเลยณทุกโขนอิโนทัตถะณทุกโขนอิโนทัตถะณทุกโขที่นอิโนทัตถะยิ่งให้ยิ่งเพลินยิ่งให้ยิ่งเพลินยิ่งขายยิ่งเพลินยิ่งดี ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขกายสุขใจตลอดกาลเป็นนิจเทอญ